สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกๆท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีความเคลื่อนไหวของสินเชื่อเงินด่วนคนดีนะครับที่ธกสเปิดให้อสมนะครับได้กู้มาบอกให้ทราบนะครับในส่วนความเคลื่อนไหวนี้จะเป็นส่วนของที่พี่น้องอสมคอมเมนต์เข้ามานะครับไม่ใช่ ผมไปหามานะอันนี้ข้อมูลที่ผมไปหายังไม่ได้ไปหามายังไม่ได้ไปสอบถามนะครับแต่อันนี้เป็นข้อมูลที่พี่น้องอสมของเราได้ไปสอบถามมาในแต่ละพื้นที่นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาบอกนะครับว่ามันมีความยากง่ายยังไงแล้วต้องทำแบบไหนอะไรยังไงนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปกันเลยครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับนะครับสินเชื่อเงินด่วนคนดีนะครับก็ จะมีพี่น้องอสมของเรานะครับ พอได้รู้ข่าว ก็มีการเข้าไป ที่ธนาคารธกสนะครับได้ไปสอบถามเกี่ยวกับการ กู้สินเชื่อตรงนี้ว่าจะต้องทำยังไงแล้วจะ ต้องเป็นแบบไหนนะครับบางคนนะครับ ก็บอกว่า ถ้าไม่ใช่นะครับสมาชิกของธกส ก็ไม่สามารถกู้ได้นะครับบางคนก็บอกว่าถ้าติดเงินกู้ของธกสอยู่ติด เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะผ่อนผันหนี้ของธกสอยู่ก็อาจจะกู้ไม่ได้ หรืออะไรหลายๆอย่างนะครับอันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้นะ ข่าวตรงนี้มันเพิ่งออกมานะครับบางพื้นที่บางสาขาผมว่าเขาอาจจะยังไม่น่ารู้ข่าวนะครับถึงได้ มีเอ่อยังไงอ่ะมีคำตอบแบบนี้ออกมาในการกู้เหมือนจะยากนะครับพี่น้องอสมบางคนก็บอก ไม่กู้แล้วเรื่องมากวุ่นวายนะครับ อาจจะ ยังไม่รู้ข่าวสารหรือข้อกำหนดที่แท้จริงก็ได้นะเขาถึงตอบมาแบบนี้ยังไงเสียเดี๋ยวรอช่วงหลังสงกรานต์นะครับ ค่อยไปสอบถามเดี๋ยวผมก็จะไปสอบถามให้อีกทีนะผมยังไม่ได้ไปสอบถาม เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองไปสอบถามมาให้พี่น้องอสมได้รับทราบดูอีกทีหลังสงกรานต์นะครับ เผื่อมันจะได้คำตอบที่ชัดเจนกว่านี้ส่วน เบอร์โทรที่เขาให้โทรที่เขาให้มานะครับผมลองโทรไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าติดต่อพูดคุยตรงไหนนะครับเพราะว่าที่ให้กดต่อมันไม่มีในส่วนส่วนที่ที่เราจะถามตรงนี้นะครับก็เลยไม่ได้สอบถามจะต้องไปสอบถามที่สาขาอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกสาขาจะ บอกจะตอบอย่างที่ผมว่ามานะครับว่าจะต้องทำอย่างนั้นนะครับจะต้องเป็นสมาชิกจะต้องเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้กู้ไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าอย่างนี้กู้ไม่ได้นะครับก็มีอยู่บางท่านนะครับก็มีก็บอกอยู่ว่าไปสอบถามมาแล้วเหมือนกัน ง่ายมากก็คือเขาบอกมาว่า ให้นำบัตรประจำตัวประชาชนนำบัตรประจำตัวประชาชนกับบัตรสมาร์ทการ์ดอสมมาแล้วก็ เอาเพื่อนอสมมาเป็นคนค้ำหนึ่งคนพร้อมบัตรประชาชนและบัตรสมาร์ทการ์ดของเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็เข้ามา ติดต่อทำนะครับทำเสร็จแล้วก็ รอฟัง นะครับผลแค่นั้นนะครับมีนะมีพื้นที่ก็บอกมาแบบนี้อันนี้เขาอาจจะรู้ข่าวสารแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับส่วนที่ บอกว่าจะ ต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้จะต้องเป็นสมาชิกของของธกสก่อนถ้าใครอสมคนไหนไม่เป็นสมาชิกของธกสก็ไม่สามารถกู้ได้ อันนี้เดี๋ยวรอดู รอดูรอฟังอีกทีนะเพราะว่าผม คือเงินตัวเนี้ย มันเป็นสินเชื่อให้กับพี่น้องอสม พี่น้องอสมควรจะ ต้องได้กู้ถ้าพี่น้องอสมคนไหนที่คิดอยากจะกู้เพราะเขาเปิดมาเพื่ออสมแต่ถ้ามาบอกว่าไม่เป็นสมาชิกธกสธกส อันนี้จะเปิดมาทำไมนะครับมันไม่ใช่เรื่องนะครับเนาะ ถ้าเปิดมาให้โดยเฉพาะอสมถ้าจะเปิดเอามาให้เฉพาะอสมนะครับ โดยเฉพาะเลย จะต้อง เป็นว่าเป็นอสมต้องกู้ได้นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างอย่างเช่นที่พี่น้องอสมถามว่า อายุเกินหกสิบกู้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะไปสอบถามมาให้อีกทีนะว่า อายุเกินหกสิบกู้ได้ไหม ที่กู้ได้เนี่ย กับอสมทุกคนไหมที่มีบัตร นะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวยังไงจะลองไปสอบถาม ให้ดูอีกรอบนะส่วนใครอยากรู้ข้อมูลต่างๆนะครับถ้า เข้าไปอ่านในคอมเมนต์ก็ได้นะครับเพราะว่ามีพี่น้องอสมของเราคอมเมนต์ใต้คลิปมาเยอะแยะมากมายนะครับความคิดเห็นว่า เข้าไปสอบถามมาแล้วทางธนาคารสาขานี้บอกว่ายังไง ของเขาเข้าไปสอบถามมาแล้วทางธนาคารสาขาเขาตอบมาว่ายังไงนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่า จะเป็น ที่บอกว่ายุ่งยากหมดเลยนะก็ยังมีบางสาขาที่เขาบอกว่าอ๋อมาทำง่ายๆอย่างนี้อย่างนี้มาแล้วก็มาทำเรื่องไว้และรอผลอ่าอันนี้ก็มีนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าเขาน่าจะรู้ข้อมูลข่าวสารแล้วว่าอสม สามารถกู้สินเชื่อเงินด่วนคนดีด้วยลักษณะแบบไหนอะไรยังไงนะครับส่วนที่เขาตอบมาว่าจะต้องเป็นสมาชิกก่อนอย่างนู้นอย่างนี้ก่อนอันนี้เขาอาจจะยังไม่รู้ข่าวก็ได้นะครับเจ้าหน้าที่เลยตอบมาแบบนี้นะเดี๋ยวหลังสงกรานต์นะครับ ผมจะไปสอบถามให้ทีส่วนใครที่จะเข้าไปสอบถามก่อนนะครับก็เข้าไปได้เลยนะครับและได้ สอบถามแล้ว และ ได้มายังไงก็เอามาคอมเมนต์กันใต้คลิปบอกให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับทราบด้วยนะครับเผื่อมันจะเป็นแนวทางเดียวกันนะแต่ถ้ามันยังเป็นแนวทางคนละแนวทางอยู่เหมือนตอนนี้นะ ก็แสดงว่าบางพื้นที่อาจจะยังไม่รู้ข่าวเกี่ยวกับสินเชื่อตัวนี้ก็ได้นะครับ นะน่าจะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์พี่น้องอสมครับอย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับกดแชร์ไปให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดใครกดไลค์ให้แล้วแชร์แล้วแต่ยังไม่กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ